ในช่วงที่แล้ว shark กริดและ shark เต้ได้ปฏิเสธการลงทุนเป็นที่เรียบร้อย แต่มี shark ตุกเสนอเงินลงทุน สามสิบ ล้านบาท แลกกับหุ้นส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาดูกันครับว่า shark ทาโร่และ shark หมู จะร่วมลงทุนในธุรกิจนี้หรือไม่
ผมก็ชอบครับก็หมายถึงว่าจริงๆก็ลงทุนพวกฟินเทคเต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็เข้าใจธุรกิจนี้ครับ อยากจะ offer สามสิบ ล้านที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากับพี่ตุ๊กนะครับ
ผมผมชอบระบบที่เป็นแพลตฟอร์ม แต่ถ้ามันเริ่มสเกลได้ แล้วดูกำไรถ้ากำไรมันโตจาก ยี่สิบสอง หกสิบหกจริง แปลว่าแพลตฟอร์มมันทำงานแล้วนะครับ เพราะนั้นเองก็เขย่งสักนิดหนึ่งอยากจะขอ สามสิบ ล้านที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันครับผม
shark ตุกและ shark หมู เสนอเงินลงทุนเท่ากันที่ สามสิบ ล้านบาท แลกกับหุ้นส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วน shark ทาโร่เสนอเงินลงทุน สามสิบ ล้านบาท แลกกับหุ้นส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มาดูกันครับว่า ผู้ประกอบการจะตัดสินใจรับข้อเสนอจาก shark ท่านไหน
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ <laughs> ที่วันนี้นะคะ แล้วก็ shark ที่ตัดสินใจเลือกค่ะ ก็ ก็ขอเลือกพี่ตุ๊กค่ะ
ต้องใส่สีแดงต้องใส่สี
คู่ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวแบบหนูแบบโอ๊ยตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าหนูมีคนที่เขามาเสนอการแล้วหนูไม่รู้จะพูดกลับไปพูดเขายังไง
อ๋อไม่เป็นไร ขอบคุณครับ
เพราะเป็นวงการไอที
เราเองก็มองหาการเติบโตในอนาคต ซึ่งมันต้องมี shark หรือต้องมีคนที่แบบพร้อม support กับเรา แล้วก็สามารถที่จะเติบโตได้อย่างมั่นคงต่อไปค่ะ
โอ้ยเหนื่อยจังเลยอ่ะพ่องานช่วงนี้เยอะมากเลยอ่ะรถก็ติดกลับบ้านดึกไม่มีเวลาทำความสะอาดเลยเนี่ยดูซิไมโครเวฟก็เขอะของเล่นลูกก็ยังไม่ได้ล้างเลยอ่ะ
จ้าเดี๋ยวพ่อจัดการให้นะแม่
อุ้ยทำไมเช็ดคราบมันออกง่ายขนาดนี้เนี่ย อ้าว ไอตัวเนี้ยมันทำความสะอาดของเล่นเด็กได้ด้วยเหรอพ่อ
ได้สิแม่
ผู้ประกอบการรายต่อไป มาพร้อมผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่ผลิตจากน้ำเปล่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่นทำให้ไม่มีสารเคมี
สวัสดีครับ shark ผมมัดครับจากบริษัทไทยคาซีส่วนตัวผมเองได้มีโอกาส ไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นครับตลอดระยะเวลา สาม ปี เมื่อผมมีโอกาสกลับมาที่ประเทศไทย ผมได้เริ่มทำงานกับบริษัทชั้นนำของประเทศญี่ปุ่น ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับเคมีอุตสาหกรรมครับ ผมอยู่วงการอุตสาหกรรมเคมี สิบ กว่าปีครับ ผมเจอปัญหาเดิมๆซ้ำๆครับคือการใช้สารเคมีที่มีกลิ่นฉุนรุนแรง รวมไปถึงเป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้ใช้งานในระยะยาวครับ จนทำให้ผมมาพบกับเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นที่จะเข้ามาปฏิวัติวงการเคมีอุตสาหกรรมทำความสะอาดในประเทศไทยครับ คินชูชูครับน้ำด่างอิเล็กโทรไลต์สำหรับทำความสะอาดผลิตจากน้ำเปล่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผ่านเครื่องอิเล็กโทรไลต์ไม่มีสีครับไม่มีเคมีไม่มีกลิ่น ตอนนี้เราจัดจำหน่ายในรูปแบบ บี ทู บี คือการส่งเข้าโรงงานต่างๆแต่เรายังมองเห็นโอกาสการเติบโตทางธุรกิจ ในรูปแบบ บี ทู ซี และ ซี ทู ซี สี่ product ใหม่สำหรับ สี่ กลุ่มลูกค้าหลักคือ หนึ่ง กลุ่มลูกค้าสัตว์เลี้ยง สอง กลุ่มลูกค้าครัวเรือน สาม กลุ่มลูกค้าแม่และเด็กและกลุ่มสุดท้ายกลุ่มลูกค้ากีฬาและการออกกำลังกายครับผมมาขาย innovation ที่จะมาเปลี่ยนแปลงวงการเคมีอุตสาหกรรมทำความสะอาดผมต้องการ partner ที่จะเข้ามาช่วย เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายและช่วยสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่งมากขึ้นครับผมขอเงินลงทุนที่สองล้านบาทครับแลกกับหุ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับ
ตอนนี้มีผลิตภัณฑ์กี่รายการครับผม
ตอนนี้เราจะมีผลิตภัณฑ์อยู่สองรายการครับเราต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายอยู่ประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วเราเป็น Exclusive ขายที่ประเทศไทยด้วยแล้วส่วน
งั้นเราเรา import มาเหรอครับหรือว่าเราเราผลิตที่ประเทศไทย
ครับ เอาเครื่องเข้ามาผลิตที่ไทยหมดเลยครับ
แล้วเรามีโรงงานเหรอครับ
หุ้นส่วนเราครับมีโรงงานอยู่แล้วครับ
แล้วเราสัดส่วนการถือหุ้นเป็นไงครับทางนั้น
เขาอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็คุณแปดสิบห้าเหรอ
ใช่ครับ อ่าก็จะเป็นทีมของเราครับใช่ครับ
อ๋อ ความหมายคือเราก็เป็น distributor
สำหรับ Product King Chuchu ตัวนี้ครับเป็น Distributor ครับแต่สำหรับ Product ใหม่ที่เรากำลังจะออกมาอย่างตัวเพชรชูชูครับแล้วก็จะมีตัวครัวเรือนแล้วก็สำหรับเด็กแล้วก็สำหรับการกีฬาครับที่เราจะออกมาอันนี้จะเป็นอยู่ในแบรนด์ของเรา
แต่เราก็ผลิตกับเขาถูกไหม
ใช่ครับ
ทำมากี่ปีแล้วคะสำหรับแบรนด์เรา
ตัวนี้ที่เราเอานำเข้ามาตอน test ตลาดช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ครับ
ก็ประมาณสามปีเนาะตอนนี้ตอนนี้ผลประกอบการเป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับแต่ ถ้า สองพันยี่สิบสาม เราขาย หนึ่งพันสามร้อย ขวดครับ
ค่ะขวดเท่าไหร่ฮะขวดเท่าไหร่
หนึ่งพันสามร้อยขวด อ่าขวดละสองร้อยแปดสิบบาท
สองร้อยแปดสิบก็ก็ยังยังน้อยอยู่นะประมาณไม่กี่
ไม่กี่แสนบาทอ่ะ
ไม่กี่แสน แล้วผลประกอบการเป็นไงบ้างคะ
พอดีปี สองพันยี่สิบสี่ ผมต้องไปประเทศญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งครับก็เลยปี สองพันยี่สิบสี่ หยุดไปแล้วตอนนี้ผมกลับมาทำอันนี้ได้เดือนที่ห้าแล้วครับ
อ่ะห้าเดือนยอดขายเป็นยังไงคะ
ห้าเดือนยอดขายอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท
สามหมื่นบาทต่อเดือนหรือว่าทั้งหมดรวมกัน
ใช่ครับสาม สามหมื่นบาทต่อเดือนใช่ครับใช่
ต่อเดือน
คาซิ
นี่จดเป็นบริษัทยังครับ
ใช่ครับของไทยคาสิจดเป็นบริษัทครับ
ทุนจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อยู่ที่สองล้านบาท
มีทรัพย์สินอะไรอยู่ในนั้นบ้างครับ
เดี๋ยวผมชวน partner เข้ามาช่วยตอบด้วยนะครับ
ได้ครับเชิญครับเชิญ
บริษัทไทยคาเซเอียก่อตั้งมาห้าปีแล้วครับโดยที่ไม่ได้ขายตัวนี้มาตั้งแต่ต้นครับทีเนี้ยขายเริ่มแรกอ่ะก็จะผ่านบริษัทไทยคาซีไปก่อนครับ
ครับ
ถ้ามีการลงทุนในตัวนี้ต่อไปอ่ะจะแยกบริษัทออกมาครับออกมาอีกบริษัท
แล้วแบบนี้ผมลงยังไงครับ
เราจะเปิดบริษัทใหม่กันแล้วก็ Shark ก็ไปลงในบริษัทใหม่ส่วนอนุสิทธิบัตรทั้งหมดแล้วก็ตัว product รวมถึงตัวนี้เราจะเอาไปไว้ในบริษัทนั้นหมดเลย
ซึ่งมันยังไม่ได้มียอดขายที่เป็นชิ้นเป็นอันขนาดนั้น สองหมื่น บาทนี่มันทำธุรกิจไม่ได้มั้ง
ตอนนี้เรายังไม่ได้ขายออนไลน์เลยครับ
รายได้คือเดือนละ สองหมื่น บาท
รายได้ของบริษัททั้งหมดอะรวมที่เป็นงาน automation กับงานดีไซน์ใช่ไหมครับครึ่งปีนี้อยู่ประมาณสองล้านสามล้าน
แต่อันนั้นมันรวมไม่ได้ไงเพราะว่าเรา
เอาเฉพาะไอ้ตัวนี้เท่าไหร่
เอาตรงนี้ไง
ถ้าตัวนี้จะอยู่อย่างที่น้องเขาบอกเลยครับ
คือตะกี้บอกว่ามันคือน้ำเปล่าเลย
ใช่ครับ
แล้วไปผ่านกระบวนการอิเล็กโทรไลต์ใช่ไหมตะกี้บอก
ใช่ครับผ่านกระบวนการ
แล้วมันสามารถกำจัดพวกไขมันได้เลยเลย
ใช่ครับ
แล้วฉีดแมวแมวสะอาดเลยอย่างเงี้ยเหรอครับ
พอ พอเราเข้าเครื่องอิเล็กโทรไลต์เทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นตัวนี้ใช่ไหมครับแล้วเราดึงประจุขั้วบวกของกระแสไฟฟ้าออกจนให้น้ำมันเหลือแต่ค่าติดลบแล้ว พี เอช มันจะสูงไปถึง พี เอช ที่ สิบสองจุดห้า
คือคือผมลองดูก็เหมือนน้ำเปล่านะ เข้าปากได้จริงเหรอครับเดี๋ยวก่อน
เข้าปากได้จริงครับเข้าปากได้จริง
การเอาเข้าปากนี่มีหน่วยงานไหนรับรองไหมครับ
ถ้าประเทศญี่ปุ่นอ่ะตอนนี้ใบ cert ทั้งอาหารพวกอะไรได้หมดแล้วครับแต่ที่ไทยตอนนี้เราอยู่ในกระบวนการที่ยื่น test อยู่แล้วก็ยื่นขออย.อยู่
ยังไม่ได้อย.ถูกปะ
ใช่ครับ
สามปีข้างหน้านี้มองจุดตัวเองเนี่ยจะมียอดขายเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่คะ
เรามอง ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ Market Share ในตลาดของสัตว์เลี้ยงอะครับใช่ครับจะอยู่ที่ สี่สิบ ล้านต่อปีภายในสามปีครับ
มาชวนลงทุนเนี่ยก็ยังงงๆ ตอนนี้พอมาตั้งบริษัทที่ขายเฉพาะตัวนี้หรือของใหม่ๆเนี่ย product อันนี้ยังขาย สองหมื่น เองแล้วบอกว่าประเมินประมาณสิบกว่าล้านเนี่ยมา raise เงินสองล้านเนี่ย มันเอาหลักการอะไรยังไง
ว่าเรามองเห็นโอกาสที่มันจะขยายไปในกลุ่มตลาดสัตว์เลี้ยงซึ่งตลาดสัตว์เลี้ยงเนี่ยมูลค่าค่อนข้างสูงในไทยก็เจ็ดสิบห้า
แล้วทำไมทำไมไม่ทำต่อในบริษัทเดิม คุณไม่เห็นจำเป็นต้องมาตั้งบริษัทใหม่การตั้งเพื่อมาตีว่าสิบกว่าล้านบาทเนี่ยมันเพื่อสาเหตุอะไร
บริษัทอะที่ก่อตั้งมาจะเป็นผมจะไม่มีทาง ตัว product ตัวนี้เลย
ก็คืออยากจะตั้งให้ก็เป็นของเขา
ใช่ครับ
มันจะ work ยังไงเพราะมันเริ่มจากศูนย์เลยนะ
อันนี้ก็อันอันนี้ที่ญี่ปุ่นมันขายดีไหมครับ
เกินสามล้านขวดแล้วครับ
เอาหมายถึงทั้งหมดเหรอ
ใช่ครับ
ตอนนี้คุณขายอยู่ สองหมื่น ตัวนี้ยังโตได้อีกตั้งเยอะ คือวิธีการมันควรจะทำกำไรกับตัวนี้ให้ได้สักหน่อยหนึ่งก่อนเพราะมันยังอ่อนแอมากที่จะมาเพิ่ม คือแค่เปิดบริษัทปิดงบ ค่าใช้จ่าย ก็เยอะมากแล้วคือตะกี้ไม่ได้บอก Product ไม่ดีหรืออะไรแต่วิธี structure ที่มา มาเพิ่มทุนแล้วบอกว่าเอามาสองล้าน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันคิดเร็วคิดง่ายไปป่ะ งั้นวันนี้ขอผ่านก่อนครับ
ใน stage การลงทุนคราวนี้มันมันเร็วมากเลยยังไม่เห็นว่าเราจะสมมติเราลงเงินไปแล้วผมจะได้เงินคืนได้ยังไงอ่ะวันนี้ผมต้องขอผ่านก่อน
ก็ถือเป็นเป็น product innovation นะ แต่ว่าเนื่องถ้ามองในมุมของการลงทุนเนี่ย มันยังหามูลค่า ของราคาที่แท้จริงของการลงทุนในครั้งนี้ไม่ได้ ไม่รู้ว่ารักเพราะยังยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยก็นั้นก็ขอเป็นกำลังใจนะคะแต่ว่าสำหรับการลงทุนครั้งนี้ขอผ่านก่อนค่ะ
มาชิตะ คอร์สเรียนธุรกิจ from scratch to scale Lumicore Creative Studio ทาคุเซรั่ม